เย
เย้
้
แสนดี Update เดือนเมษายนค่ะพี่แก้ม
มาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า <laughs> ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะโอเคค่ะเราก็เริ่มเดือนนี้กันด้วยวันจันทร์ที่1ค่ะ
ค่ะ ใช่ก็จะเป็นลางสังหรณ์ EP 3
แล้วก็ต่อกันมาเลยวันอังคารที่ 2
วันอังคารของเราก็เป็น 23.5 องศาที่โลกเอียง EP 4 ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็วันพุธเป็น teaser ค่ะพี่แก้ม teaser ตัวที่ 2 ใช่ของ
ใช่ ตัวที่ 2ใช่
Unlock Your Love
ถูกต้อง
ทุกคนก็จะงงหน่อยเพราะว่าตัว teaser ก็ที่จริงไม่ใช่แค่ตัว teaser หรอกทุกคลิปในเดือนนี้เราก็สลับไปเรื่อยเนาะ
อืมใช่
สลับคนกันไปเรื่อยเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ข้ามไปเลยวันศุกร์
วันศุกร์ที่ 5 ค่ะ ก็จะเป็นลางสังหรณ์ EP 4
ใช่แล้วค่ะทุกคนจำไว้นะลางสังหรณ์นะคะอาทิตย์นี้เนี่ยมี 3กับ 4
มี 2 เออใช่ ก็คือ EP 3 กับ
ใช่ไหม
EP 4
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะพูดประเด็นนี้ด้วย
อืม
เดี๋ยวหนูพูดเลยดีกว่า
พูดเลยก็ได้
EP ไหน EP ไหนเนี่ยแหละที่หนู พูดไปแล้วในคลิปแบบว่าขึ้นไปเหมือนมีคนมาคอมเมนต์ประมาณว่า ทำไมลางสังหรณ์เหมือนตีความนะประมาณแต่ว่าคำพูดไม่เป๊ะประโยคไม่เป๊ะเหมือนแบบทำไมแบบมาหายหายงงแบบ
อ๋อ
ทฤษฎีสีชมพูยังไม่เป็นแบบนี้เลยถึงจะหายไปบ้างหรืออะไรประมาณเนี้ย feeling เหมือนแบบลางสังหรณ์หายเยอะอะ
ฮะ
แล้วซึ่งความจริงคือถ้าเทียบอะพี่แก้มลางสังหรณ์มาถี่มาก
ลางสังหรณ์มาเยอะ ใช่
เยอะมาก
ลางสังหรณ์นะเราอัดทีนึง
เราไม่เคยหายไปสักอาทิตย์
ถูกต้อง
บางอาทิตย์มา2ครั้ง
มาสองครั้งอ่ะ
แต่อาทิตย์หนึ่งอะอย่างน้อยๆต้องมาสักครั้งอะไม่เคยหลุดเลยนัดบอกให้หนูก็เลยขึ้นเลยไงแล้วแบบตอนนั้นเพิ่งบินกลับจากเวียดนามพี่แก้มแล้วแบบว่าไปเห็นคอมเมนต์อะแล้วหนูพิมพ์ตอบเลยว่ามาทุกอาทิตย์นะแบบหายยังไงงง
ถูก ถูก มา มามา
แบบแล้วเอาไปเทียบกับทฤษฎีซึ่งบางครั้งอะหายเยอะกว่า ติดเทศกาลก็ไม่ได้ react แต่ของเราอะเทศกาลสงกรานต์ก็
อืม
react หยุด5วันก็มีดู
ใช่ถูกต้อง
ไปต่างประเทศ4วันก็มีดู
ใช่ถูกต้อง
ก็เลยแบบโอ้โหแอบแบบแอบขึ้นนิดนึงว่าแบบว่าสับสนอะไรหรือเปล่า
เพียงแค่แบบว่าบางมาไม่ตรงวัน
ใช่มาไม่ตรงวัน
อืม ใช่ก็เลย
แต่ทุกอาทิตย์มีหมด
ใช่
ใช
แฟนคลับก็น่าจะแบบว่านับวันรอ
่
แต่ไม่ได้ตรงวัน
<laughs> ใช่
น่าจะอย่างนั้น
ก็เลยสับสนหรือเปล่าเขาก็เลยสับสนหรือเปล่า
อืมใช่พี่ก็คิดอย่างนั้น ใช่
นั่นแหละทุกคนแต่ที่จริงอะมีทุกอาทิตย์เลยแล้วมันไม่ได้สับสนแค่ลางสังหรณ์มันก็สลับกันมั่วทุกเรื่อง
ทุกทุกทุกเรื่องเลย เพราะว่าบางครั้งปลดบล็อกบ้างไม่ปลดบล็อกบ้าง อืม เรื่องอื่นนะไม่ใช่เรื่องนี้อืม
เรื่องอื่นใช่ใช่ นั่นแหละมันก็เลยแบบมีการแบบสับสนกันบ้าง
ใช่
นะก็เลยอยากฝากทุกคนไว้ว่าไม่เคยหายแล้วที่ช้าเพราะเรา react delay ไง
อืม
แล้วมันก็ปกติมันต้องไปเรื่องละอาทิตย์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 ใช่ไหม
อืม
แล้วคือเอ้ยไม่ใช่ตอนละอาทิตย์อาทิตย์ใช่ไหมแล้วทุกคนคิดเอาว่าถ้าลางสังหรณ์บางคลิปเอ้ยบางอาทิตย์เราไม่ได้อัดสองตอนอะ2
ตอนละอาทิตย์
part อะ2 EP อะ ก็คือกว่าจะจบนานกว่านี้อีกนะ จริงปะล่ะ
ถูกต้องอันนี้เราขยันอ่านมากเลยทุกคน คือช่วงหลังมาเราเห็นเราอ่านลางสังหรณ์อ่ะ2 EP เลยนะ
ใช่
นั่งดูกันเกิดว่าก้นนี่แบบ
ตาเปียกตาแฉะ ก้นแบบว่าจมโซฟาแล้ว
ก้นนี่บาน
ก้นแบนเลยอะพี่แก้มนั่งจนแบนเลยอะ
<laughs> ใช่ เออ
แล้วไม่ใช่แค่ลางสังหรณ์นะทุกเรื่องก็จะอะไรที่เราเลือกทำแล้วก็จะมาทุกอาทิตย์
ใช่ถูกต้องค่ะ
แต่แค่ว่าวันตรงบ้างไม่ตรงบ้างอีกเรื่องนึง
ไม่เออใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ทุกคนเนี่ยไม่เชื่อทุกคนรอฟังเลยว่าทุกเรื่องอะมาหมด
ใช่ใช่มันจะมีตารางอยู่หรือแบบว่าไปนั่งดูวิดีโอแล้วก็นั่งเช็ควันดูก็ได้ค่ะ
ใช่ list เลยว่าเราพูดจริงแน่นอน
นึกดูได้
1,000,000%
ใช่ใช่
แล้วก็วันเสาร์ค่ะพี่แก้มวุ่นเรื่องวาย
วุ้นเรื่องวายค่ะมิวเลิ
ใช่แล้วเป็นคู่ที่แบบคนอยากให้ทำเยอะ
ฟ ใช่คนรอดูเยอะ
แล้วว่า เขาเรียกว่าอะไรหนูก็เลื่อนมาตลอดเพราะว่าจะรอออกพร้อมซีรีส์ไง
รอซีรีส์ใช่ไหม
จนเนี่ยในที่สุดก็ได้ทำแล้วค่ะ
มาดูกันเยอะๆค่ะใครยังไม่ดูช่วงนี้ซีรีส์น้องออนอยู่ก็ไปดูวุ่นเรื่องวายย้อนหลังได้นะคะ
เนาะ ใช่ ใช่ เคมีเคใจในชีวิตจริงนี่คือบอกเลยว่าหวานฉ่ำดีแบบกว่าซีรีส์อ่ะทุกคนไปดูได้เลยไปดูเลยหวานฉ่ำน่ารัก
เออเออเออ ใช่ พี่น้องน่ารักอืม
กุ๊กกิ๊ก ไปดูได้เลย แล้วก็ EP 5ค่ะพี่แก้มลางสังหรณ์
ก็จะมาวันจันทร์ที่8นี่ไง
ใช่แล้วเห็นไหมมี
มาแล้ว มาก่อนเลย
นะใช่แล้วก็ เป็นไพลอตค่ะข้ามฟ้าเคียงเธอ
จ้าวันอังคารที่9นะคะ
ใช่ของซีนูนิวแทรกเข้ามา
ใช
ใน่หัวเนี่ยลืมไปแล้วว่าเป็นพี่แก้มกับหนูหรือว่าหนูกับอ้อนเนี่ยสับสนแล้วเนี่ย
นัดกับพี่
ใช่ไหมอันนี้น่าจะเราสองคน
ใช่ใช่นัดกับพี่
นี่แล้วก็
วันพุธที่10ค่ะ
23.5 ค่ะ
ก็ 23.5 องศาที่โลกเอียง EP ฮอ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 
5 อันนี้ก็
อันนี้ยังเป็นพี่อยู่ใช่ไหม
เป็นพี่แก้มอยู่อาทิตย์นี้
อืมใช่ใช่
แล้วก็ไพลอตใจซ่อนรักก็เป็นเราค่ะ
อ่า
ใช่ไหมเรื่องนี้แฟนคลับเยอะมาก
ใช่ค่ะ มาก
คนอยากให้ดูเยอะมาก
จริงเคมีก็ดีค่ะ
ใช่ใช่เคมีก็ดีเป็นเรื่องที่แบบรอมากเลย
รอใช่
เนาะแล้วก็วันที่12ค่ะพี่แก้ม
วันที่12นะคะก็จะเป็นเวียคือเรารักกัน EP 1มาแล้ว
ใช่ นี่ที่จริงเริ่มหยุดสงกรานต์ตั้งแต่วันนี้เลยนะเนี่ยแต่คลิปทุกคนก็ยังมีดูกันอยู่นะเรื่อยๆแล้วก็ไปวุ่นเรื่องวายค่ะพี่แก้ม
อืม มีแน่นๆกันเลยอ่ะอืม ค่ะวันเสาร์ที่13นะคะเป็นวุ่นเรื่องวายของ
ภูพาเวล
ภูพาเวล พาเวลภูเออ
ใช่ก็คือว่าเราอะเคยทำพาเวลภูไปแล้ว
อืม
แล้วคนก็แบบขอภูพาเวลขอภูพาเวลบ้างอะไรเงี้ยก็เลยลองสลับโคบ้างมาเป็นภูพาเวลให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยื
อืม อ่าอ่าอ่า อ ม
ก็นับว่าเป็นเป็น EP 2ของคู่นี้เหมือนกันแหละเนาะแต่แค่สลับการ
อ่า
search หา position เฉยๆ
อ๋อไปตามกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงค่ะพี่แก้มวันที่14ค่ะ
แหมวันสงกรานต์ก็ยังมีให้ดูค่ะ
ใช่
เป็น pilot Unlock Your Love ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือ
เหมือน
เป็นเราไหม
ใช่
น่าจะเราเนาะน่าจะเรา
มันมีกี่ครั้งนะของ Unlock Your Love เนี่ย
เรายูเรมี teaser 2ตัว แล้วก็ pilot 1ตัว
มันจะมีตัวหนึ่งที่พี่ไม่ได้ดู เป็นคู่ของชาชากับ
ตัวหนึ่ง อ๋อก็เป็นตัวที่2ถ้างั้นน่ะ
เออคู่ของชาชาพี่ไม่ได้ดู
teaser ตัวที่ 2ใช่ใช่แต่ไอ้ pilot พี่แก้มน่าจะได้ดูนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็อีก
วันจันทร์ที่15
ค่ะ
ก็จะเป็นลางสังหรณ์มาเห็นไหมมาต้นอาทิตย์เลยค่ะ
ใช่
EP 6ค่ะ
ใช่แล้วนะคะแล้วคราวนี้เราก็หยุดไปเว้นไป
16 17หยุดไปค่ะ
ใช่แล้วก็โผล่ไปอีกทีวันที่20 วันที่18
วันที่ 18ก็จะเป็น 23.5 องศาที่โลกเอียง EP 6
ใช่แล้วเพราะว่าด้วยความที่มันหยุดไปใช่ไหมมันอาจจะมีสต็อกช่วงวันหยุดแต่ว่าเราได้มาถ่ายจริงๆก็หลังสงกรานต์เลยเป็นวันที่ 17
วันพุธใช่
เนาะเราก็เลย
ถูกต้อง
ได้อีกทีวันที่18เลย
ใช่เร่งทำให้เลยค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็วันที่19ค่ะ
วันศุกร์ที่19ก็จะเป็น VR คือเรารักกัน EP 2นะคะ
ใช่แล้วก็สนุกสนาน
สนุกสนาน
ใช่ VR นี่เพิ่งมาเริ่ม React ไง เนาะแล้วด้วยความที่
ใช่ใช่
VR มาวันพุธแล้วกว่าเราจะได้ถ่ายอะเนาะ
อืม
เรื่องนี้ก็จะ delay ประมาณ EP นึงอะเอ้ยประมาณ
ใช่
ถ้าอาทิตย์หนึ่งก็ delay EP นึงอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
อืมใช่ใช่
จะมาช้ากว่าทุกคนพูดง่ายๆเนาะก็รอกันหน่อยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรคะพี่แก้ม
วันเสาร์ที่20ค่ะก็จะเป็นวุ่นเรื่องวาย Be My เนีย
ปีใหม่เนี่ย
อันนี้ก็คนขอมาเนาะ
ใช่แล้วซึ่งช่วงเนี้ยก็คือ ไปต่างประเทศแล้ว
เออใช่ใช่
20 21 22 23แล้วทุกคนก็ยังมีดูอยู่ไม่เชื่อรอฟังเลย
มีดูทุกวันเลย
ใช่จริงๆก็21ก็มีค่ะพี่แก้ม
ใช่ค่ะอาทิตย์ที่21ก็ยังได้ดูนะคะ Official Pilot The Last Case
เดี๋ยวเรา สนุกมาก
อันนี้พี่ก็ชอบมาก
พี่แก้มมันแปลกใหม่อ่ะ
ใช่มันแปลกใหม่
อันนี้เราพูดไปแล้วแหละใครยังไม่ฟังไปฟังที่เรา recap ได้เนาะที่เรา react ได้
มันแปลกใหม่แล้วก็มันเป็นแบบว่าซีรีส์หญิงหญิงที่แปลกใหม่จริงๆ
หลุดจากกรอบเดิมๆอ่ะ
อืมไม่มีอะไรที่แบบว่าให้ซ้ำเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ซ้ำเลยอ่ะ
แล้วมันแบบว่าดูว่าโอ๊ยแล้วมีคนแซวบอกว่าทุกเรื่องที่เราดูก็เหมือนสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่ว่าเรื่องเนี้ยด้วยความมันเป็นหญิงหญิงด้วยไงปกติเราจะดูแต่ชายชาย
หญิงหญิงไงเออ ใช่ หญิงหญิงยังไม่มีใครทำแบบนี้นะ
ที่เรา
ที่เรา
อาจจะมีแต่เรายังไม่เคยดูอ่ะ
ยังไม่ดูอ่ะอืมใช่
เอางี้แล้วกัน เนาะแล้วก็ Official Teaser ค่ะพี่แก้ม
ใช่ฝันรักห้วงนิทราวันจันทร์ที่22ค่ะ
ใช่แล้วเรื่องนี้ตอนดู teaser เราก็จะงงหน่อยว่ายังไงเราก็เลยให้ทุกคนมา spoil ใช่ไหมแล้วพอเหมือนกับพอลงไปอ่ะแล้วเหมือนตัว trailer ก็มาพอดี
อ่า
คนก็แบบ รอให้ไปดู trailer นะแบบน่าจะเข้าใจมากขึ้น
จะได้เข้าใจมากขึ้น
หนูก็เลยยังไม่อ่านคอมเมนต์ตอน teaser
อ๋อ
เพราะว่ารอดูตัว trailer ก่อน
ใช่พอนัดเลี้ยกับพี่อันเนี้ย
ใช่ไหมพี่
อืม
แล้วตัว trailer รู้สึกจะพี่แก้มไม่ได้ react ใช่
ไม่ใช่พี่อืม
แล้วก็วันที่23ค่ะพี่แก้ม
ใช่ค่ะวันอังคารที่23ก็จะเป็นลางสังหรณ์ EP 7
มาไหมล่ะบอกแล้วอาทิตย์นี้ก็มา
ไม่มา <laughs> หมายถึงพี่
อ๋อพี่แก้มไม่มา
<laughs> มาไหมจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้เพราะว่าเราสลับ
น่าจะไม่น่าจะไม่
ใช่ไหม
อืม
เราสลับกันเยอะทุกคนเพราะว่าอ่ะเราจะมีเริ่มมี4คนแล้วที่ react ก็มีหนูพี่แก้มอ้อนแล้วก็น้องยุ้ย
ใช่ค่ะทุกคน
น้องที่มาใหม่เนาะทุกคนก็จะเห็นเดี๋ยวเอารูปน้องยุ้ยขึ้น
อืม
จะมีน้องยุ้ยมาเรื่อยๆแหละมาสลับสับเปลี่ยนกันบ้าง
ใช่ค่ะ
จะเป็น4คนเนี่ยแหละอ่ะเอาขึ้นมาเลย4คนพ
อ่าอืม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 
ี่แก้มบ้างอ้อนบ้างยุ้ยบ้างนัดบ้าง
อ่าใช่ค่ะ
จะ 4คนนี้สลับกันไปเรื่อยแล้วแต่ว่าใครติดงานไม่ติดงานหรืออะไรยังไง
ถูกต้องใช่ค่ะ
ก็จะพยายามสลับกันไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ มาให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็
ต่อไป
อะไรอ่ะพี่แก้ม
วันพุธที่ 24ค่ะ
อ๋อ
เทเลอร์วันดีวิทยา
วันดี
ฮ่าฮ่า
อันนี้ก็เคมีใหม่ๆอ่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
ลองมาดูเคมีใหม่ๆแล้วก็เป็นค่ายที่ พี่โยกับพี่กอบทำเรื่องนี้ด้วยก็คิดว่าต้องดีแน่นอน
อืมอืม อืมใช่ค่ะ
เนาะไม่ว่าจะเป็นภาพแสงสีเสียงแล้วก็มาจากนิยายดังด้วย
เออจริง
ก็น่าสนใจแต่เรื่องนี้รู้สึกไม่ใช่พี่แก้มเนาะที่มา react
น่าสนใจ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
น่าจะเป็นคลิปที่น้องยุ้ยเริ่มมา react กับพวกหนูแหละ
ใช่ถูกต้องอาทิตย์นี้อ่ะ
น่าจะเป็น ใช่ไหมอาทิตย์เนี้ย
ใช่อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลยอ่ะ
EP แรกๆที่เริ่มเข้ามา
ทั้งหมดเลยอ่ะอืม
เนาะ ยุ้ยเริ่มเข้ามาแล้วนะคะได้น้องที่ทำงานแบบมาทำงานใหม่แล้วก็จะได้มาเห็นคนใหม่ๆมากขึ้น
ใช่ค่ะทุกคน
แล้วก็เนี่ยค่ะพี่แก้มที่หนูบอก Official Trailer ฝันรักห้วงนิทรา
อ้าว ใช่วันที่25นะคะ
ซึ่งอันเนี้ยพี่แก้มไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
แต่ตัว trailer อ่ะพอหนูดูหนูรู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นแล้วคือหนูอ่ะไม่ได้ไปอ่านตัว
อืม
teaser ไม่ได้ไปอ่านที่คน
คอมเมนต์อืม
spoil ในใช่ก็เลยมาลองเรียนรู้เองแล้วเพิ่งไปไล่อ่านหลังดู trailer เสร็จแฟนคลับก็บอกว่าโอเคเดามาในทิศทางที่ถูกแหละมาถูกทางอะไรเงี้ยเริ่มเข้าใจมากขึ้น
อ่า อืม
ก็โอเคเพราะฉะนั้นถ้าตัวซีรีส์มาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าทำไม่ทำ
ใช่ใช่ค่ะ
เนาะเดี๋ยวรอดู feedback จากแฟนๆก่อน
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็
มาต่อกันที่วันศุกร์ที่26ค่ะ VR คือเรารักกัน EP 3
บอกเลยว่าเรื่องนี้หนูชอบมาก
พี่ก็ชอบคือดูยังไงก็ไม่เบื่อเรื่องเนี้ย
และหลายคู่สนุก
หลายคู่สลับกันไปแบบสม่ำเท่าเท่าเท่ากันน่ะ
อันนี้จริง
อืมสนุกค่ะ
คือเขาก็มีคู่หลักของเขาอยู่แล้วแหละแต่ละคู่แต่ละคู่ที่ออกมาเขาไม่ทิ้ง
เขาก็ไม่ทิ้งคู่อื่น อืม
เนาะและก็วันที่27ค่ะ
27นะคะวุ่นเรื่องวายค่ะแท็กภูมิ
ใช่
มีวงเล็บด้วยภูมิไม่มีสระอี
ภูมิไม่มีสระอี ภูมิที่ต้องวงเล็บเพราะว่าเวลาให้น้อง search หา moment น่ะแฟนคลับเขาเหมือนมี tag ว่าภูมิไม่มีสระอีคือชื่อน้องอ่ะเป็นภูมิแบบไม่มีสระอีอ่ะ
พออูมอภูมิ
ใช่พอสำเภาด้วยนะ
พอสำเภาใช่
ใช่นั่นแหละ ก็คู่นี้ก็ได้ลอง2 moment ใครยังไม่เคยดูก็ไปดู
เออค่ะ
ที่เลือกมา react เพราะว่าไปดูลางสังหรณ์นั่นแหละเข้มกับบีอ่ะเข้มกับธงชัย
เออ เอ อไปดูกันค่ะ
เราก็อยากเห็น moment บ้างไง
อืมอืม
ก็เลยลองเอามาทำค่ะพี่แก้ม
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าใครอยากให้ทำคู่ไหนก็คอมเมนต์บอกได้
ถูกต้อง
วุ่นเรื่องวายก็จะทยอยทำให้เรื่อยๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็มีค่ะพี่แก้ม
ต่อกันวันอาทิตย์ที่28 23.5 องศาที่โลกเอียง EP 7ค่ะ
บอกเลยว่าที่จริงค่ะ คลิปนี้ต้องไปอยู่วันที่25ต้องไปอยู่ Official ตรง Official Trailer ฝันรักห้องนิทราแต่ว่าเขาไม่ปลดบล็อก
อื ม แล้ว เออใช่ใช่พี่เห็นว่ามีอยู่อย่างมีอยู่
ใช่หนูก็เลยต้องสลับมาเพราะว่าถ้าจะเอาVR ขึ้นมาวันพฤหัสใช่ไหมแล้ว23.5เป็นวันที่26แทนอ่ะมันจะชนกับซีรีส์จริงๆเขาออนไง
อ๋อ
ใช่ก็เลยว่าต้องยอมเลื่อนออกมาให้ช้าช้าหน่อย
อ่าเห็นไหมคะ
เนี่ยตารางมันต้องคิดเยอะคิดอะไรหลายอย่างเงี้ย
อืมใช่ไม่ปลดบล็อกก็ต้องเลื่อน
บางครั้ง ใช่ ถ้าช้าถ้าดีเลย์ไงก็ต้องเนี่ยแหละขอโทษด้วย
ขออภัยด้วยค่ะ
มันหลายปัจจัยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
29ค่ะวันนี้ที่เรานั่ง
มัน
react
ใช่ถูกต้อง
ใช่
ลางสังหรณ์ EP 8
เห็นไหมมีทุกอาทิตย์ทุกคน
ใช่ค่ะ
นั่นแหละแล้วเดือนนี้ก็จะจบด้วยวันที่30เมษายนค่ะพี่แก้ม
ก็คือแสนดี Update ของเรานั่นเองค่ะทุกคน
ที่ทุกคนจะได้ดูวันนี้ที่ลง
ใช่ใช่
<laughs> ใช้คำว่าวันนี้สิ้นเปลืองมาก
วันนี้นี่แหละ
ใช่ไหมพี่แก้มมันเอาอีกแล้ว
ที่รอคอย วันนี้ที่รอคอย
<laughs> นั่นแหละทุกคนขอบคุณค่ะ นั่นแหละมันจะเห็นไหมหลายปัจจัยเราถ่ายวันที่29ใช่ไหม
อืม
30ลงแล้วแสนดี Update คนตัดก็มือเป็นระวิงค่ะ
เราวิ่งเราวิ่ง
เห็นไหมอาทิตย์นี้ก็อ่านแน่นนะ
เฮ้ย ใช่
เดือนนี้อ่านแน่นนะ
เดือนนี้พี่ดูตารางแล้วเยอะนะเนี่ย
เยอะ เอาตรงๆนะ1 2 3 4ขาดไปแค่4วันค่ะที่เหลือเต็ม
เหมือนมีให้ดูทุกวันเลยอะทุกคน
ก็ใช่ไงถึงบอกทุกคน
เฮ้ยเดือนนี้เยอะทั้งที่เดือนนี้เราก็ยุ่งยุ่ง
หยุดไปแล้ว9วัน 10วันอ่ะ
ปิดสงกรานต์เออไปเวียดนามปิดสงกรานต์ อืม
เยอะมากและร่างกายแต่ละคนก็ไม่ค่อยสมประกอบแต่ก็ยังสลับสลับสลับกันมาเลย
ใช่ สลับกันมาค่ะทุกคนตั้งใจที่จะมาทำให้ดูให้ชมกัน
ไม่สบายบ้างเพลียบ้างอะไรบ้างเนาะนั่นแหละเพราะฉันก็ช่วย
ใช่ ค่ะ
support กันนะส่วนใหญ่เดือนนี้ที่หนูฝากอะค่ะพี่แกมไม่ค่อยมีอะไรหรอกส่วนใหญ่จะมีแค่ว่าที่อยากฝากทุกคนก็คือเราอาจจะสลับกันมาบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แบบว่า4คนสลับกันมาบ้างแล้วก็มีน้องยุ้ยที่มาใหม่
อ่า
ตอนนี้ก็แบบว่าก็อย่างที่บอกทุกคนไปน้องก็ยังใหม่อยู่ก็ยังพยายามแบบยังมาชวนนั่งชวนคุยอะไรกันอยู่เรื่อยๆเราก็อยากแบบเปลี่ยนบ้างกลัวทุกคนจะเบื่อเราสองคนแล้วไง
อืมอืม ถูกต้องน่าจะเบื่อแล้วแหละ
ให้เห็นคนอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย่ว่าอีป้าแก่สองคนนี่มาให้เห็นอะไรสดใสบ้าง
ใช เออใช่
<laughs> นั่นแหละก็อยากฝากเอาไว้ว่าแบบเดี๋ยวจะมีคนใหม่มาบ้างแล้ว
มาให้กำลังใจกันนะคะ
ใช่ใช่แบบว่าด้วยความที่งานเราก็แบบเริ่มเยอะขึ้นด้วยและเราก็อยากโตขึ้นด้วยมีโปรเจกต์หลายอย่างด้วยที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ค่ะทุกคนก็เลยต้องแบ่งเวลาเพื่อที่จะไปคิดโปรเจกต์ใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีก
เนาะ ใช่เพราะว่าเหมือนครั้งที่เราพูดไปว่าเราอยากทำซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบสำเร็จเมื่อไหร่อะไรยังไงมันก็ต้องพยายามหาเวลาด้วยหาอะไรด้วยและตัวเอาฝากถึง
อืม
TikTok ช่องด้วยได้ไหมคะเพราะเราอยากทำ
ได้ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
เราเริ่มแบบอยากมาทำ TikTok แล้วด้วยเหมือนกัน
ใช
ก็ฝากทุกคน
่
support หน่อยตอนนี้ที่ลงอยู่มันจะเป็นคลิปแบบคล้ายๆไฮไลท์ที่แบบช็อตเด็ดๆอะ
ไฮไลท์ของ YouTube เรา
แต่ตอนนี้เราก็อยากว่าเอ้ยมันควรมีอะไรมากกว่านี้ไหม
ใช่ใช่
อยากท ให้ทุกคนมาแชร์ได้นะว่าถ้าสมมติอยากทำเนาะ
ลองดูแบบ คอนเทนต์ไหนอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจใน TikTok อะค่ะ
เนาะทั้ง TikTok YouTube
YouTube เอย
ด้วยไปเลยดีกว่าเนาะผมว่าก็คอมเมนต์บอกได้นะทุกคนเรื่อยๆหรืออยากขอคู่ไหนอะไรเงี้ยเพิ่มเติมก็พิมพ์มาได้อ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงคนขอเยอะมากเลยอะ
เออได้ด้วยใช่ ใช่
Bang the Series
เราไม่ได้ทำไง
ที่อยากให้ทำ ใช่ใช่เราไม่ได้ทำนะฝากกระจายข่าวบอกทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยทั้งเรื่องของเวลาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างแล้วตอนนี้ซีรีส์ก็คือแบบว่าจบไปนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยสักพักแล้วอะไรเงี้ยมาทำคงรู้สึกว่าไม่ทัน
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืม
เนาะก็แบบว่าไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
ใช่ต้องขอบคุณที่บางคนแบบว่าขอกันเข้ามา
แล้วรอแบบรอ
เออหลายๆหลายๆแบบว่าทั้งซีรีส์เรื่องไหนหรือว่าคู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าแนะนำเรามาต้องขอบคุณมากเลย
ใช่อ๋อแล้วมีอีกขออีกนี้ค่ะพี่แก้มวุ่นเรื่องวายด้วยบางคู่ที่ขอมาอะไรเงี้ยที่เคยพูดไปแล้วเหมือนกันว่าบางคู่ก็ไม่กล้าทำเพราะเหมือนบางคู่เขาแบบว่าเซนซิทีฟหรือเปล่าแบบอายุยังแบบไม่ถึงจะมาจิ้น
อืม อ่า
บางคู่แบบบางคนเขามองเป็นนักร้องไม่ได้มองเป็นนักแสดงวายเดี๋ยวมีปัญหาอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างก็เลยแบบว่าไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะเห็นแต่ว่าไม่กล้าทำอ่ะ
อ่า อ่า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  อืมอืมเข้าใจ
ก็ขอบอกไว้ก่อน
บางอย่างมันก็ต้องเนาะ
เซนซิทีฟอีก
เซนซิทีฟค่ะต้องคิดหลายอย่างค่ะทุกคน
นั่นแหละเนาะ
อืม
แล้วก็เรื่องเสริมอีกนิดอีกนะหนูเรื่องการคอมเมนต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีแบบถ้าเห็นต่างหรืออะไรยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะใน
อืม
YouTube อะไรอย่างเงี้ยแบบพวกเราเข้าไปอ่านหมดอยู่แล้วเปิดรับฟังความคิดเห็นทุกคนอยู่แล้วแบบว่า
ใช่ ใช่ใช่
มาดีเบตพูดคุยอะไรกันได้หมดเลยแต่ถ้านอกเหนือจากใน YouTube อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเห็น
อืม
แบบถ้าไปแบบพูดใน feedback ที่แบบว่าที่เราไม่เห็นน่ะ
ข้างนอกที่เราไม่รู้ไม่เห็นอะไรเงี้ย
มันก็โต้ตอบกันไม่ได้นะเราก็ไม่รู้
ใช่ อันนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ เพราะว่าเราอยู่วงการนี้อะเนาะมันเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนที่เราจะต้องแบบว่ายอมรับความคิดเห็น
ใช่
แล้วก็ต่างคนต่างมีความคิดเห็นซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีใครคิดเห็นเหมือนกันหมดหรอก
ใช่เคารพในความคิดเห็นของทุกๆคนอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกติวงการบันเทิงอะนะ
ใช่
<laughs> เออ
สับใครคะเนี่ยพี่จี้
เนี่ยขนาดอยู่แค่นี้เดี๋ยวต่อไปดังมากกว่านี้เนี่ย
ทำไงอ่ะ
ยิ่งเข้าใจเข้าไปอีกว่ามันต้องยังไงเออ
ไม่แต่เอาจริงเวลาเรา react อะไรทุกเรื่องนะทุกคน
อืม
เราก็แบบว่าเป็นความคิดของเราใช่ไหมเราไม่ใช่ว่าถูกเสมอไป
ใช่ ถูกต้อง
ทุกคนก็มาพูดคุยเม้าท์มอยแชร์มุมตัวเองได้
ใช่แชร์กันได้
ก็อย่างที่บอกแหละแบบว่าบางครั้งคอมเมนต์เขาก็จะตีกันเองบ้างอะไรกันเองบ้างเพราะทุกคนอยากแชร์ความเห็นของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่ในมาตรฐานที่แบบโอเคอะไรเงี้ย
อืมอืม ถูก ใช่ใช่
เพราะว่าที่หนูพูดขึ้นมาเหมือนกับว่า มีน้องแฟนคลับอะ
อืมอืม
เหมือนแคปมาให้ดูอะไรเงี้ยว่าเนี่ยเหมือนคนนั้นคนนี้ไปแซะพวกพี่ใน
เหรอ
ใน X และตอนแรกจะไม่พูดแล้วแต่คือพอพูดว่าขอพูดหน่อยเลยอย่างเงี้ย
อืมอืม
ในเอ็กก็แบบหนูไม่ชอบเลยว่าทำไมแบบว่ามาไซอย่างงี้ทั้งที่มันก็เหมือนเป็นความคิดเห็นของพี่เหมือนเราเห็นต่างอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบ
อืมอืมอืม
ไม่ชอบไม่พอใจแบบด่าตัวละครนั้นนั้นอันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากฝากแบบแฟนคลับช่องเราทุกคนไปเลยจะบอกว่าทุกคนไม่ต้องไปแคร์คนอื่น
อืม ใช่ใช่
การที่เขาแบบว่าไม่ได้มาโต้ตอบกับเราในแบบในคอมเมนต์ใน YouTube หรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็แปลว่าเขาก็คงไม่ได้อยากจะมาแบบว่าพูดคุยอะไรกับเรา
พูดคุยกับเราอืม
อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็คงแบบอยากอยู่ในพื้นที่ของเขาหรืออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราไปเห็นแล้วไงเขาก็ไม่ได้มามีส่วนสำคัญอะไรกับชีวิตเราในการที่แบบว่า
อืมอืม
เราต้องเก็บคำนั้นมาเจ็บใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ที่ไม่เข้าใจตัวละครหรอกนู่นนั่นนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันอยู่ที่เขามองเราไงเขาตัดสินเราไปแบบนั้นเพราะเราเห็นต่างกับเขา
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ก็เลยอยากบอกแฟนคลับช่องเราว่าไม่ต้องไปซีเรียสทุกคนคือเขาไม่ได้มาพูดคุยไม่ได้มาแบบอะไรเราเงี้ยเหมือนเขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขาเขาอยากจะ
อืม เขาก็เขาไประบายในพื้นที่ของ
ระบายอยากจะอยู่ในที่ของเขาอ่ะ ก็เรื่องของเขาและการที่แบบเฮ้ยเราจะดึงตัวเราเข้าไปยุ่งเข้าไปตอบโต้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเราไอ้นี่เปล่าๆอืม
มัน ไม่ได้ใช่ค่ะ มันไม่เหมาะสมมันเนาะมันไม่ควรอยู่แล้วเพราะว่าเราก็มีพื้นที่ของเราอะค่ะทุกคน
อืม ใช่
อืมถึงบอกว่ามีอะไรคอมเมนต์กันในพื้นที่ของเราได้ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
คุยได้เนี่ยโต้ตอบได้แต่ถ้าเกิดว่าไปในพื้นที่ส่วนอื่นแล้วอะไรเงี้ยก็คือต่างคนต่างอยู่แบบไม่ยุ่งกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เพราะอันนี้เรารู้สึกว่าเราคอมเมนต์พูดคุยมันก็อยู่ในที่ตรงนี้อ่ะ
ที่ใช่ของเรา
ที่แบบที่เรามา react เรารู้อยู่แล้วว่าการที่เราพูดหรืออะไรไปเรา รับแบบรับความเห็นต่างอยู่แล้วทุกเรื่องอยู่แล้ว
ไม่มีใครคิดเหมือนกันหรอก
ใช่ใช่ไม่มีอยู่แล้วแน่นอน
แฟนคลับเราน่ารักเนาะแบบว่ามีการแบบส่งข่าวมาบอกอะไรเงี้ยน่ารักอ่ะ
ใช่ ใช่ตอนแรกหนูก็ จะไม่พูดแล้วแต่แบบเพราะว่าให้ปล่อยให้มันผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเค
อืมแต่ก็ขอบคุณค่ะก็คือคนที่แบบว่าเข้ามาดูเราก็ยอมรับในตัวเรา
ใช่ใช่
แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
อืม
ก็ส่วนใหญ่อะพี่เห็นก็มีแต่คนที่ดีๆนะ
อืม
ที่แบบว่าแฟนคลับของเราอะเนาะ
ใช่มีคนนึงยังพูดเลยแบบว่าชอบดูแลช่องเรานะถึงแม้จะว่าเห็นต่างกันเลยเงี้ย
อืม
เขาก็แบบอันนั้นค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่กันไงแบบว่า
ใช่ใช่ผู้ใหญ่ก็คือเหมือนเราเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์เออถ้าแบบว่ามันเห็นต่างจากเราเราก็จะเออเนาะบางทีมันก็อาจจะจริงเนาะ
อืม อืม
หรือเออมันใช่เนาะคือไม่ใช่คุณเห็นต่างกับเราแล้วเราจะไปโกรธคุณอะ
ว่าแบบ no คนเราคิดไม่เหมือนกันอ่ยู่แล้วชีวิตเกิดมาไม่เหมือนืกันเราสองคนก็เกิดมาไม่เหมือนกัน
ไม่ใช อ ม ใช่บางทีนัดกับพี่ยังรู้สึกไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
อืม
บางครั้งพี่แก้มอยากจะไปขวานะอาจจะอยากไปซ้ายก็ได้ทุกอย่างมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนก็นั่นแหละอยากฝากอันนี้คืออยากฝากถึงน้องๆแฟนคลับเราเฉยๆว่าไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดอยู่กับพวกพี่เนี่ยแหละ
ใช่ อืม
enjoy สนุกสนานคุย่กันไม่ต้องไปซีเรียสว่าเห็นอะไรมาแล้วแบบว่าทำไมเขาทำแบบนี้อะไรเงี้ยอันนั้นปล่อยเขาไป
ใช ใช่ค่ะ
เขาอาจจะแบบอยากระบายในที่ของเขาอะไรของเขาอะไรยังไงไปก็แล้วแต่
อืม
เขา
ก็เคารพ การตัดสินใจของเขาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ว่าเขาไม่ได้มาแบบว่าต่อหน้าต่อตาเราอย่างนี้ให้เราแบบว่า
ใช่
อยากแบบ
อยากที่จะแบบว่าแสดง
พูดคุยอะไรกัน
พูดคุยอืม
เนาะเพราะฉะนั้นแบบ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องสนใจนะทุกคน
ใช่ค่ะ
เราจะบอกทุกคนเสมอว่าเราแคร์เฉพาะคนที่แคร์เราแล้ว คือแบบที่เราแคร์ที่เรามีความสุขหรืออะไรอย่างงี้ก็พอแหละ
อืมใช่ค่ะ
จบ
แฟนคลับเราเราก็แคร์นะคะ <laughs>
โอเค ใช่ใช่ใช่ เห็นไหมเวลาทุกคนพิมพ์อะไรก็จะแบบคอยไปอ่านคอยเอามาเล่าพูดคุยอย่างเงี้ยตลอด
ใช่อาจจะไม่ครบทุกคนตกหล่นไปบ้างแต่ก็อ่านนะคะ
เนาะ ใช่อาจจะอ่าน delay บ้างแต่อ่านจ้ะ
ใช่ค่ะ
ทุกคน ให้สังเกตอันไหนที่อ่านแล้วจะมีแบบการแบบกดหัวใจให้อ่ะที่ช่องเราไปกดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่อย่างนั้นอาจจะไปตอบเม้นต์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมาก อ่าอ่าอ่า ใช่ อืม
แต่ส่วนใหญ่จะไปไล่ตอบเม้นต์ที่แบบว่าปวดหัว
<laughs>
เอ้ยแต่ไม่แต่บางครั้งนี่นะโต้ตอบไม่ใช่เลยนะเหมือนแค่อยากพูดอะพี่แก้มเข้าใจ feel ไหมเหมือนแค่อยากให้พูดอะแบบอยากให้เข้าใจฉันด้วยอะอะไร
เออคือ อืมต่างคนต่างให้เข้าใจในมุมมองของแต่ละฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็น acc ของนัทเองนะไม่เกี่ยวกับ acc official ของช่องนะจะเป็น
อืม
acc นัทเอง
แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรค่ะทุกคน
ไม่มีอะไรค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติ
ใช่เราสองคนน่ารักมาก
ใช่
โอเคประมาณนี้ดีกว่าพี่แก้มเดี๋ยวยืดเนาะ
ใช่ พี่ฝากนิดเดียวค่ะ
ได้ได้ได้
ฝากไปตามคนมากด Subscribe กันเยอะๆค่ะ
ใช่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วแบบฝาก support ช่องเราหน่อยนะ
ใช่ ใช่ค่ะทุกคนเผื่อมีอะไรดีๆอีกเยอะ
ใช่ค่ะ support พวกเราด้วย
ใช่
เราจะได้มีกำลังใจทำอย่างอื่นด้วยนะ
ใช่กำลังหากำลังใจอยู่ค่ะ
โอเค เจอกันเดือนหน้าค่ะทุกคนแสนดี Update
ใช่ค่ะ
ว่าเราจะมาเมาท์มอยหรือว่าวุ่นเวอร์อะไรอีก
อืมถูกต้องค่ะทุกคน
โอเคค่ะพี่แก้มคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะฝากด้วยค่ะทุกคน
ฝากทุกคนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราแบบคอมเมนต์ได้เลยหรือว่าใครที่แบบฟังจนจบจริงๆแล้วไปเห็นคอมเมนต์ไหนที่แบบสงสัยในประเด็นที่เราพูดสามารถตอบแทนได้เลยนะเต็มที่เลย
ใช่ ขอบคุณ
นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ